สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักทุกคนนะคะ เมื่อวานนางฟ้านะคะ แบบทำ topic toxic แล้วก็แบบว่า ห้ำหั่นโหดเหี้ยมเฉือนอารมณ์ความรู้สึกของคุณผู้ฟังไปนิดนึง แต่ว่าก็ดีเกินคาดค่ะ ผลตอบรับดีเกินคาด topic เมื่อวานนี้ทำให้มีคนโทรมาเปิดไพ่ส่วนตัว book ข้ามปีเพิ่มขึ้นหลายท่านมาก ขอบพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนางฟ้าไม่คิดว่าไพ่ที่นางฟ้าอ่านไปในแต่ละคลิปนั้นนะคะ จะดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาให้นางฟ้าได้ชื่นใจนะคะ วันนี้นะคะไม่ toxic แล้วเนาะ เอาเป็นพลังงานแบบว่าน่ารักน่ารักใกล้ๆเขาดาวก็เป็นพลังงานแบบน่ารักน่ารักแบบ ใครปรารถนา ในตัวคุณมากเหลือเกิน คือเหมือนแบบว่าใครพิศวาสนะคะ อยากได้อยากได้ จะเอาจะเอา ใครปรารถนาในตัวคุณมากเหลือเกินณตอนนี้นะคะ อ่านกันไปทีละใบตามสไตล์ของช่องนางฟ้านะคะ ไพ่เล่าเรื่องวันนี้กับ topic เบาๆนะคะ ใครที่เดินทางไปเที่ยวอยู่กับครอบครัวพาลูกเต้าไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ต่างจังหวัดหรือว่าเดินทางไกลก็ happy ending นะคะ ส่วนอันตัวข้าเจ้านี้ก็เฝ้ากทมอยู่ที่ทองหล่อเช่นเดิมค่ะ รถโล่งมาก เป็นการแบบว่าเดินออกกำลังกายที่ฟินมากนะคะ หวังว่าพรุ่งนี้คุณผู้ฟังคงจะไปเคาน์ดาวน์กันแบบว่าฟินฟินโรแมนติกกับคนที่คุณรักหรือครอบครัวนะคะ มาค่ะ ใครนะคะ ใครเนี่ยปรารถนาในตัวคุณมากเหลือเกินตอนนี้ โอ้ พลังงานของราชินีถือถ้วย พลังงานของผู้หญิงคนนี้นะคะ ถ้าหากคุณเป็นผู้ชายเข้ามาฟัง หรือเป็นผู้หญิงเข้ามาฟัง เป็นพลังงานของน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ 371 ผู้หญิงผู้ชายที่ปรารถนาในตัวคุณเป็นคนเก่งคนรวย คนมีอันจะกิน คนมีโปรไฟล์ดี หรืออาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณแต่เธอหรือเขานั้น ไดเด้าเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ปรารถนาหมายความว่าอยากมอบความรักให้คุณ เขาอาจจะแบบว่า เป็นสาวโสด หนุ่มโสด เป็นคนที่แบบว่าอาจจะเป็นเศรษฐีนี เสี่ย อาเฮีย เจ้าสัว อุ้ย ระดับนั้นเลยทีเดียวเชียว เพราะว่าความราชินีอะค่ะ เก่งรวย strong แล้วก็เป็นคนที่รักใครรักจริง introvert เข้าถึงยากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เป็นคนสองบุคลิกด้วย เวลาอยู่กับคุณคุยกับคุณเนี่ยตะมุตะมิ เป็นตัวของตัวเองหวานแหววว่าคิคุอนุเนะ แต่เวลาทำงานอยู่ในสังคมอยู่ในแบบว่า โลกที่ต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริงเนี่ยเขาจะดูเงียบนิ่ง ดูมีบารมีเนี่ยแหละค่ะ คือพลังงานของคนที่กำลังปรารถนาและก็อยากได้คุณเป็นว่าที่แฟนคนพิเศษที่อยากจะชวนคุณไปเคาน์ดาวน์ด้วยนะคะ 371 มีนกรกฎพิจิกนะคะ ไปต่อค่ะ ใคร กำลังปรารถนาในตัวคุณและปรารถนาสิ่งใด5ถ้วย อุ้ยก็ยังเป็นน้ำมีนกรกฎพิจิก นางฟ้ามองว่าคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบว่าไม่กล้าค่ะ ไม่กล้าสอยดอกฟ้า เขาทำตัวเหมือนแบบว่าดอกฟ้ากับหมาวัดอะ5ถ้วย ถ้าคุณดูแบบมีความรักชูดูแพงดูไฮโซโบใหญ่นะ เขาอยากบอกว่าเขาไม่คู่ควรไม่เท่าเทียมหรอกคุณกับเขาอาจจะจบกันไปนะคะ หรือว่าอาจจะหันหลังหมางเมินให้กัน หรือพลังงานของคนคนนี้มีเลข5เลข3เลข7เลข11นะคะ5ถ้วยล้มระเนระนาด คุณอยู่สูงเกินเอื้อมอยู่สูงสุดใส เจ้าเหมือนแบบว่าดวงดาวแบบว่าดาวฤกษ์ดาวหางฮัลเล่ที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นแค่ดาวลูกไก่อะดาวเล็กดาวน้อยที่คอยแบบว่าหมุนรอบคุณน่ะเขาจะไปกล้าเอื้อมคนที่แบบว่าดูสูงส่งอย่างคุณได้อย่างไรนะคะ คนที่ปรารถนาในตัวคุณถ้าไม่สลับพลังงาน และเป็นในบริบทของไพ่ก็คนมีตังคนรวยและ ถ้าหากว่าสลับพลังงานเขาอาจจะมองว่าเขาดูตัวเล็กตัวน้อยไม่คู่ควรกับคุณ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก และเขารู้สึกว่า โอ๊ยแบบจะให้แบบหมาน้อยตัวเนี้ยมองเครื่องบินไปถึงไหน เมื่อไหร่เครื่องบินจะจอด เมื่อไหร่เครื่องบินจะตกลงมาที่หลังคาบ้านเขาวัดแถวบ้านเขาสักทีเขาจะได้แบบว่าไปเฝ้าดูเฝ้ามองเฝ้าส่องคุณใกล้ๆนะคะ มาค่ะ ใครปรารถนาในตัวคุณมากๆออกมาเป็นน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็ปรารถนาสิ่งใด Page of Wands เด็กน้อย เด็กถือไม้ พลังงานของไฟแม่สิงห์ธนูเด็กถือไม้ตัวเล็กตัวน้อย ต่ำเตี้ยเลี่ยดิน ต่ำต้อยด้อยค่า คุณอาจจะเป็นคนที่แบบ เป็นระดับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นดาวคณะดาวมหาลัย เป็นคนแบบ ที่มีแสงมีออร่า แล้วก็เป็นคนที่มี FC มากมาย เด็กน้อยคนนี้ถ้าหากว่าเขาเป็นรุ่นน้องคุณนะคะ หนุ่มน้อยสาวน้อยคนนี้มองว่าคุณเนี่ยเป็นป๋า เป็นซ้อ เป็นอาเซีย เป็นเศรษฐีนีที่เขาได้เข้าคืบคานกระดึบกระดึบเข้ามาแล้วมันทำให้เขารู้สึกแบบว่าอยากจะมีฝันมีความหวัง คุณทำให้คนคนหนึ่งแบบรู้สึกว่าปรารถนาอยากจะไต่เต้าค่ะ อยากจะกระดึบคืบคานเข้าไปในห้วงลึกของหัวใจคุณทำให้คุณเปิดใจนะคะ เปิดโอกาสให้เขาได้ไหมอะวันนี้เขาอาจจะแบบไม่ได้มีแบบรถหรู มีแบบอาหารหรูๆพาคุณไปทาน แต่ว่าเขาอาจจะแบบว่าใช้สีมีเกี๊ยว หรืออาจจะมีเวสป้า หรืออาจจะเป็นแบบขับเวฟธรรมดา คุณจะนั่งไหม หรืออาจจะเป็นรถแบบว่าโตโยต้าทั่วไป ฮอนด้าทั่วไปอะนะคะ เขารู้สึกว่าวันนี้คุณดูดี คุณดูแบบ เป็นสเปค เป็นแรงบันดาลใจ เป็นไอดอลที่ทำให้เด็กน้อย หนุ่มน้อย สาวน้อยขับเคลื่อน ปรารถนาในตัวคุณต้องการ want need แล้วก็ว้าววอนร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ถ้าหากว่าจะมีคู่ชีวิตดีๆสักคนหนึ่งอะขอแบบคุณเลยก๊อปปี้คุณมาเลย แบบสนเจิ้นไม่เอา เอาแบบว่าก๊อปปี้ให้เหมือนเด๊ะๆเลยนะคะ ของานดีๆแบบคุณน่ะ แต่ว่าพอได้เข้าไปสัมผัสมันก็แค่ของก๊อปของปลอมอะไม่มีใครตรงเรียวจริงใจเหมือนคุณผู้ฟังเลยนะคะ เขาอาจจะเป็นรุ่นน้องนะคะ เป็นบริวาร เป็นลูกจ้าง เป็นคนรับใช้ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่ในโซเชียลคุณ แล้วก็มาเห็นคุณเป็น FC ของคุณที่ปรารถนาในตัวคุณผู้ฟังของนางฟ้ามากๆเลยในตอนนี้นะคะ มี passion อยากเป็นแฟน อยากเป็นคนพิเศษ อยากพาคุณออกเดทดินเนอร์ อยากทำทุกสิ่งอย่างให้คุณใจฟู คุณอาจจะทำอะไรให้เขามากมาย แล้วเขามองว่าคุณเป็นไอดอลเลยนะคะ ไปต่อนะคะ ใครกันนะใครกันที่ปรารถนาในตัวคุณมากๆ ออกมา2ธาตุนะคะธาตุน้ำธาตุไฟนะคะ3 7 11 4 8 12 ดูสิ The World คนทางไกลคนต่างชาติ ถ้าหากว่าเขาเนี่ยมองว่าคุณกับเขาเนี่ยไกลกันคุณดูสูงส่งเกินเอื้อมสวยเลือกได้หล่อเลือกได้ เขาอยากบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลอะเหวี่ยงกำลังใจเหวี่ยงความแมน ความสู้ ความแบบว่าอยากเอาชนะพิชิตหัวใจคุณมาให้เขาแบบว่าเต็มคาราเบลเลย เต็มร้อยเลย พลังงานของ The World ราชินีถือถ้วยนะ คุณเป็นคนที่แบบว่า โอ้โห หาไม่ได้แล้วอะเป็น Limited Edition เขางงว่าบุญของเขาถ้าหากว่าเขาเป็นหมาเห่าเครื่องบินหมามองเครื่องบินนะไม่อยากจะเชื่อว่าเครื่องบินอย่างคุณจะมาลงมาโฉบมาจอดแถวบ้านเขานะคะทำให้เขาได้ใกล้ชิดแล้วก็แบบว่ามี passion ที่แบบมีความเป็นไปได้ แต่อาจจะแบบด้วย gap ทางอายุ gap ทางระยะทางหรือว่า ด่านการเงินชื่อเสียงมันเลยทำให้เขารู้สึกว่า จะทำยังไงดีเนาะถึงจะวิ่งตามคุณทัน ความรักระหว่างคุณกับเขามันเหมือนเป็นเส้นขนาน แต่ว่าเส้นขนานนั้นนะมันก็ยังมองกันได้นะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเธอเติบโตไปฉันเติบโตไปฉันมองเธอเธอมองฉันแล้วเราก็แบบว่ามี passion ต่อกันและกัน แล้วมันทำให้เขาแบบ ฮึกเหิมฮึกเหิมอยากจะแบบว่าก้าวกระโดดข้ามเส้นขนานฝั่งเขากระดึบเข้ามาฝั่งคุณเลยทีเดียวเชียวนะคะ นี่แหละค่ะ พลังงานของหนุ่มน้อยรุ่นน้องที่แบบว่าดูตัวเล็กตัวน้อยในชีวิตคุณอาจจะเป็นลูกสมุนลูกกระจอก FC หรือว่า คนที่อยู่วนเวียนวนเวียนในชีวิตคุณเนี่ยปรารถนาในตัวคุณผู้ฟังของนางฟ้ามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวอ่านไพ่เสร็จมีเปิดไพ่ให้ FC ที่มุกมาวันนี้ 5 ทุ่มนะคะ คนสุดท้ายนะคะ ถึงวันที่ 3 วันจะเป็นวันสุดท้ายที่ 399 แล้วก็วันที่ 4 มกราเป็นต้นไปก็ 444 บาท 10 คำถามใน 1 ชั่วโมงนะคะ โทรมาตามเบอร์ที่นางฟ้าใส่ไว้ในหน้าเพจของนางฟ้านะคะ ไปต่อค่ะ ใครนะใครกันเนี่ยปรารถนาในตัวคุณมากๆเลยนะเวลานี้นะจุดๆนี้นะคะเรามาดูสิคะพี่ไพ่ขา Devil ค่ะดูสิไพ่แบบ Devil เธอเสน่หาเธอเร่าร้อนเธอแบบว่าวูบวาบทำให้ฉันแบบโอ๊ยคิดเล็กคิดน้อยคิดไปไกลพี่สาวครับผมเนี่ยโตแล้วนะคะผมไม่ใช่เด็กนะครับ Devil ใครบางคน move on จากคุณไม่ได้เลยค่ะวันคุณนิดคุณแล้วก็เสน่หาคุณแล้วก็หลงไหลในสรีระทรวดทรงองค์เอวคุณอาจจะเป็นคนที่เซ็กซี่หน้าเด็กสวยไม่ส่างคุณอาจจะหน้าเด็กกว่าอายุ10ปี20ปีหนุ่มน้อยสาวน้อยคนนี้เมื่อได้เข้ามาตกในภวังค์ของความรักที่มีต่อคุณนั้นมันทำให้เขาแบบว่าถลำอะถลำล้ำลึก ดำดิ่งเข้าไปในห้วงของจิตวิญญาณที่แบบอุ๊ยทำไมนะถึงเอาพี่สาวคนนี้พี่ชายคนนี้ออกจากหัวใจไม่ได้ออกจากหัวไม่ได้วนเวียนวนเวียนเจ็บปวดกระอักกระอ่วนเวลาที่เขามองคุณนะคะเด็กน้อยหนุ่มน้อยสาวน้อยคนนี้มองคุณในโซเชียลหรือว่าคุณลงอะไรกับเพื่อนกับครอบครัวเขารู้สึกว่าอยากเป็นคนนั้นคนนั้นอยากเป็นหมอนใบนั้นที่เธอฝันยามหนุนนะคะเขาอยากเป็นหมอนที่ทำให้คุณรู้สึกว่านุ่มสบายแบบปลอดภัยได้รีแลกซ์เวลาที่ได้อยู่กับเขาเขาอยากเป็นคนในความฝันที่อยู่ในชีวิตจริงคล้ายๆว่าถ้าเขาจีบคุณติดนะคนที่ปรารถนาในตัวคุณนะเขาจะบอกคุณว่าพี่ครับผมชอบพี่ทุกตรงเลยนะคะพี่เซ็กซี่น่ารักนุ่มนวลอ่อนหวานตะมุตะมิบางทีก็แมนบางทีก็ดูลึกลับ เสน่ห์ของคุณนะคะมันกำใจหนุ่มน้อยสาวน้อยคนนี้อยู่หมัดเลยค่ะเขามองว่าคุณเลอค่าสูงส่งดูรักชูดูแพงหรือบางคนคุณอาจจะดูแบบว่า เกินเอื้อมสำหรับเขามากๆเลยนะคะหนุ่มน้อยสาวน้อยคนนี้บางทีก็เจียมเนื้อเจียมตัวแบบ ถ้าอยู่ในชีวิต FC นางฟ้าจะอยู่ยังไงจะต้องเป็นคนในความลับหรือเปล่ารักในความลับหรือเปล่าแต่บางทีก็แบบโอ้อยากจะเปิดตัวไปเลยอยากจะจับมืออยากจะกอดอยากจะเดินควงแขนให้คนรู้ไปเลยว่าเขาเนี่ยก็คือ number one ในหัวใจคุณนะคะนี่คือใครกำลังปรารถนาคุณมากๆก็คนที่นางฟ้าบอกมานั่นแหละค่ะมีเลข5เลข4เลข8นะคะ เลข12เลข3เลข7เลข11นะคะ ไปต่อนะคะใครกันนะใครกันเนี่ยที่ปรารถนาในตัวคุณมากๆเลยแล้วทำไมเขาถึงปรารถนาดูสิเขารอคอยที่เจอคนแบบคุณเขารอคอยความสุขที่จะเกิดขึ้นกับคุณหมายเลข2หมายเลข12นะคะพลังงานของผู้หญิงผู้ชายธาตุไฟเมษสิงห์ธนูรอคอยอยู่ตรงนี้ส่องคุณในโซเชียลส่องแล้วก็มีความสุขส่องแล้วก็ฮึกเหิมอยากรวยอยากเก่งอยากเจ๋งอยากเป็นอะไรที่คุณแบบปลื้มชื่นชมประทับใจออร่ารังสีความสุขที่คุณแผ่ซ่านให้เขาอะเขาก็รับไปแบบโอ้ ชุ่มชื่นหัวใจความน่ารักความเก่งความแบบไม่รู้ว่าคุณอะทำงานแบบไหนนะอาจจะเป็นคนที่แบบ เป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเป็นเซลล์หรือว่าขายอสังหาอาจจะทำกิจการเกี่ยวกับการที่แบบว่าต้องใช้โซเชียลเป็นสื่อนะเขามองว่าคำพูดของคุณ คุณเก่งจังเลย คุณพูดเก่งจังเลย คุณดูมีบารมี รอยยิ้มหรือว่าการกระทำ reaction ของคุณเนี่ยทุกครั้งที่เขาส่องเนี่ยเขาถือลูกโลกอะ World Wide Web อะส่องทางโทรศัพท์ลูกโลกก็เหมือนโทรศัพท์ที่เขามองคุณนะเขาอยากบอกว่า ให้ตายเถอะทำไมเธอถึงได้ดูเต็มไปหมดแล้วไม่มีอะไรให้หักเลย10เต็ม10ไม่หักเลยนะคะคุณเนี่ยเป็นคนที่ส่องเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อดูเท่าไหร่ก็เพลิดเพลินฟังเท่าไหร่ก็ลึกซึ้งตรึงใจคุณเนี่ยโหเหมือนแบบ คาเฟอีนที่แบบว่าเสพติดน่ะถ้าเกิดว่าแบบ ไม่ได้ดื่มคุณเปรียบเสมือนกาแฟแก้วโปรดถ้าตื่นมาไม่ได้ดื่มปวดหัวปวดหัวเสพติดมากๆเลยจะลงแดงจะลงแดงนะคะหรือคุณเปรียบเสมือนแอลกอฮอล์ที่เขาจิบนิดจิบจิบหน่อยก็หน้าแดงฟินยิ้มเคลิ้มอะไรเงี้ยคุณเป็นใครนะทำไมถึงทำให้เขาเป็นได้ขนาดนี้เฝ้ารอเฝ้าส่องเฝ้ามองเฝ้าคิดถึงแล้วก็เฝ้าอยากจะเด็ดดอกฟ้าอย่างคุณนะคะพลังงานเลข2นะคะส่งไม้ไฟแม่สิงห์ธนูรักแคร์คิดถึงรุ่นน้องทางไกลได้คนที่แบบว่าตัวเล็กตัวน้อยในชีวิตคุณบางทีคุณอาจจะคาดไม่ถึงแหละว่าแบบฮะเด็กคนนี้นะนางฟ้าเดินผ่านโต๊ะทำงานเราทุกวันเลยอ่ะแบบเป็นรุ่นน้องแผนกไอทีใส่แว่นด้วยทำเป็นแบบขยับแว่นเวลาที่แบบเราเดินผ่านหรือว่าผ่านมาหาเราอะไรเงี้ยทำเป็นแบบถามว่าพี่กลับบ้านกี่โมงนู่นนี่นั่นนั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะหนุ่มน้อยคนนั้นหรือเปล่าสาวน้อยคนนั้นหรือเปล่าแต่พลังงานออกมาเหมือนเขาชอบสีขาวชอบใส่แว่นแล้วก็มีแว่นโปรดของเขานะคะที่ปรารถนาในตัวคุณผู้ฟังของนางฟ้ามากๆเลยนะคะ ไปต่อนะคะใครนะใครกันเนี่ยปรารถนาในตัวคุณผู้ฟังของนางฟ้ามากๆเลยเรามาดูสี9ถ้วยพลังงานของเลข9นะคะอาจจะเป็นคนที่เกิดวันที่9เดือน9มีเลข9ในความสัมพันธ์เขาอาจจะอยู่ในชีวิตคุณมา9วัน9สัปดาห์หรือบางคนอาจจะอยู่เนิ่นนาน9ปีแล้วโอ้โห9ปีไม่ยอมสารภาพรักกับคุณชอบคุณตั้งแต่มัธยมจนตอนนี้ทำงานแล้วก็ยังไม่กล้าบอกหรือเปล่านะคะเป็นลูกข้างบ้านลูกป้าข้างบ้านซอยถัดไปหรือเปล่าก็ไม่รู้สิตอนนี้เขากลายเป็นเสี่ยเป็นป๋าไปแล้วหรืออาจจะเป็นพลังงานของป๋าสปอร์ตใจดีนะคะอยากกินอีหนูอย่างคุณนะเขาปรารถนาในตัวคุณอยากยัดเยียดความสุขอยากยัดเยียดความมั่นคงอยากยัดเยียดร่างกายจิตวิญญาณความโรแมนติกละมุนของเขาให้คุณถ้าหากว่าคุณมองว่าคุณน่ะก็แบบธรรมดาไม่เบาหนึ่งในตองอูป๋าคนนี้นะคะป๋าสปอร์ตใจดีพ่อปู่พ่อลุงคนนี้ก็คิดว่าเขาก็เป็นหนึ่งในตองอูเหมือนกันจะจีบใครก็ต้องใช้อำนาจบารมีคุณอาจจะแบบว่าไปถูกใจโดนใจอาจจะมีนักการเมืองสาวใหญ่หนุ่มใหญ่นะคะระดับหัวหน้าพรรคหรือว่าระดับแบบว่าอบต.ผู้ใหญ่บ้าน กำนันอบตสสสวปรารถนาในตัวคุณมากๆเพราะว่าเขาได้แต่ส่องได้แต่มองแล้วเขาก็เอามือจับเขาแพะของเขาแบบฮึ่มฮึ่มไม่ได้ละคนนี้ต้องจัดซะหน่อยนะคะไม่รู้ว่าตรงกับใครหรือเปล่ามีใครบางคนเป็นพวกมาเฟีย พวกมีอิทธิพลมาจีบมาชอบคุณหรือเปล่าเขาปรารถนาในตัวคุณผู้ฟังมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะใช้ไพ่อีกหนึ่งสำรับนะคะ สักครู่นะคะ ดูซิดูซิใครกันนะใครกันนะที่ปรารถนาคลั่งไคล้หลงไหลเสน่หาอยากจะสอยคุณให้ร่วงจากฟ้าลงมาอยู่ในอ้อมอกของเขามากๆเลยใช้ไพ่สำรับแมวนะคะ Cat Tarot เรามาดูซิ Cat Tarot ใครกันนะใครกันที่ปรารถนาในตัวคุณมากๆเลยโอ้ Hangman พลังงานของผู้หญิงผู้ชายราศีกุม Hangman วันเสาร์เขาอาจจะเป็นคนเกิดราศีกุมวันเสาร์ฉันห้อยหัวตีลังกาเอาขาเอาเท้าเอามือก่ายหน้าผากมองดูเธอคิดถึงเธอพลังงานของคนคนนี้นะคะก็ไม่รู้สินะทำไมเขาถึงแบบ คลั่งไคล้ crazy ปรารถนาคุณมี passion กับคุณขนาดนี้ถามใครก็ไม่บอก ไม่บอกหรอกใครมาถามเขาก็ไม่บอกหรอกแต่ว่าถ้าหากว่านางฟ้าถามให้ก็จะบอกว่าก็รัก FC นางฟ้ารักเขาอ่ะดึงดูดมีเสน่ห์ตรงปกตรงใจเกาหลีเกาใจมากว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่า มีความตะมุตะมิน่ารักเขาสวยหมวยตีอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยรู้สึกว่าเออชอบจังสเปคแบบนี้นะคะWheel of Fortune Hangman คนเก่าหรือเปล่าคะคนที่ปรารถนาที่จะกลับมาคิดถึงต้องการเธออาจจะเป็นชาวธาตุลมราศีกุมนะคะคนเก่าหรือเปล่าเธอคิดถึงเขาเธอฝันถึงเขาเมื่อคืนเธออาจจะฝันถึงเขาเขาอาจจะฝันถึงเธอฝันถึงครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เขาฝันว่าได้ไปเที่ยวด้วยกันมีพลังงานของคนห้อยหัวราศีกุมนะคะปรารถนาในตัวคุณ ชอบคุณจังเลยอะ เอ๊ะหรือว่าจะเป็นคนเก่าที่จบไปแฟนเก่าที่จบไปเพราะมันเป็น Wheel of Fortune คิดว่าเป็นคนที่แบบว่าเคยรู้จักกันแล้วอะนะ มันเหมือนแบบเนี่ยทำตัวเป็นเหมียวติดจันไม่ใช่หนูติดจันวนๆ move on เป็นวงกลมเอาเธอออกจากหัวใจไม่ได้คิดถึงเธอเมื่อคืนฉันฝันถึงเธอจริงๆนะนางฟ้าทำไมถึงรู้เราว่าฉันฝันถึงเธอ นั่นแหละค่ะ คนที่ปรารถนาในตัวคุณมากๆคนที่ไม่สามารถ move on จากคุณได้เลยแล้วก็หวังว่าวันหนึ่ง <coughs> กงล้อของพรหมลิขิต Wheel of Fortune กงล้อของโชคชะตาจะเหวี่ยงคุณกลับมาให้เขาได้แบบว่าชื่นใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปต่อนะคะดูซิดูซิใครนะใครกันอะที่ปรารถนาในตัวคุณมากๆโอ้พลังงานของอะไรกันเนี่ยพลังงานของ8ถ้วยคนที่ move on คนเก่าแฟนเก่าอยาก rerun return กลับมาเลข8เลข2เลข18เลข28กงล้อของพรหมลิขิตกงล้อของโชคชะตาจะรู้ไหมว่าฉันไม่เคยเลิกรักเธอเลยคนเก่าที่จบไปนะคะฝันถึงคุณเมื่อคืนคิดถึงคุณมาก อยากกลับมา อยากให้คุณเข้ามาฟังคลิปนี้ <coughs> คุณจะได้รู้ว่าเขาคนนั้นคนนี้ไม่เคยเลิกรักเลิกคิดถึงเลยถ้าหากว่าเป็นคนเก่าแฟนเก่านะคะ โอ้โห ซึ้งซึ้งซึ้งอ่ะ คนที่ปรารถนาในตัวคุณน่ะ ไปต่อค่ะ ดูสี The Fool ก็ยังเป็นพลังงานของลมเมถุนตุลกุมราศีเมถุนนะคะ ราศีเมถุนราศีกุม <coughs> พลังงานของชาวธาตุลม มีวันศุกร์วันอังคารวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ ปรารถนาหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณมากๆ โหยหา อยากรื้อฟื้น <coughs> บางทีนะคะ แพลตฟอร์มโซเชียลเขา Facebook IG TikTok อาจจะแบบเด้งขึ้นมา timing อดีตที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกัน เคยไปเที่ยวกัน เคยไปดูหนังด้วยกันนู่นนี่นั่น มาวันนี้ทุกอย่างมันเด้งมันรื้อฟื้นขึ้นมา อุ๊ย <coughs> เมื่อ3 ปีที่แล้ว <coughs> เมื่อ3 ปีที่แล้วคุณกับเขาอาจจะเคยไปเคาน์ดาวน์ด้วยกันที่ไหนนะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์ริมแม่น้ำหรือว่าทะเลน้ำตกภูเขา แต่ว่ามาวันนี้ภาพความทรงจำเหล่านั้นมันก็เหมือนทำให้เขารู้สึก อุ๊ยอยากไปอีกอ่ะ คิดถึงจังเลยอ่ะ อยู่ๆก็นึกถึงเธออะไรเงี้ย วันที่เรายืนดูพลุด้วยกันน่ะ แตกปุ๊ปะปุ๊ปะกลางจักรวาลอะไรเงี้ย เขารู้สึกว่าเวลาเนี้ย ณ เวลานี้เลยเขารู้สึกคิดถึง โหยหาปรารถนาอยากมี passion อยากกอด อยากถ่ายรูป อยากทำทุกสิ่งอย่างให้คุณแบบว่า ฮ่า กลับมาอยู่ตรงนี้ตรงนี้กับเขานะคะ <coughs> ปีตัวเล็กอะค่ะ ปีหนู ปีกระต่ายนะคะ ปีงู งูเล็ก งูใหญ่นะคะ แล้วปีเสือ ปีจอออกมานะคะ ไปต่อนะคะ ใครนะ ใครกันน่ะ ที่ปรารถนาในตัวคุณผู้ฟังมากๆเลย แล้วทำไมเขาถึงปรารถนา Three of Cups เพราะอะไร เพราะคุณคือความสุข ที่ผ่านมาคุณเป็นความสุขของหัวใจ คุณเป็นความสุขของจิตวิญญาณ ทำให้เขาเติบโตได้เรียนรู้ว่าความรักมันมีอยู่จริง ขนาดเรา move on เราพรากจากกัน เราเลิกกันไป ฉันยังคิดถึงเธอทุกวัน สิ่งที่ดีที่เธอทำให้ฉันนั้นน่ะ มันเป็นแรงปรารถนาที่อยากให้ฉันเจอมันอีก อยากได้รับมันอีกนะคะ คุณอาจจะทำอะไรให้เขาประทับใจชื่นใจชื่นชมมากมาย คนคนนี้เลยจดจำแต่ภาพจำแต่สิ่งดีๆที่คุณเคยให้ไว้อะ มันเลยเป็น passion ที่แบบกงล้อของโชคชะตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็งเห็นแล้วว่าคุณกับเขาเนี่ยยังไม่หมดเวรหมดกรรมกันหรอก สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเหวี่ยงเขามาอีกรอบนึงก็เป็นไปได้นะ ก็ไม่รู้สินะ 13 นะคะ 13 16 18 12 นะคะ ระวังให้ดี เลขเหล่านี้จะ rerun return กลับมา เพราะว่าต้านต่อแรงปรารถนาไฟปรารถนาไฟพิศวาสไฟรักที่มันฝังอยู่ในหัวใจเขาเอาคุณออกจากใจไม่ได้เขาจะกลับมารื้อฟื้นค่ะ พอดรักทำตัวเป็นแบบว่า มดเนี่ยตามไล่ตามกัดตามแผ่ขยายนะคะ เขาจะมาพ่นพิษรักใส่คุณอีกครั้งหนึ่งคุณจะรับไหม คุณต้องซื้อยาแอนตี้ไวรัสแอนตี้แบบว่าพิษไว้ก่อนเลย เพราะว่าคนคนนี้ถ้าได้เข้ามาแล้วจะไม่ปล่อยคุณแน่ๆค่ะ รักจากใจรักมากๆคิดถึงเสมอแล้วก็อยากเจอที่สุดนะคะ ไปต่อนะคะ ใครกันนะ ใครกันน่ะ อยากให้ FC คอมเมนต์ให้นางฟ้าชื่นใจหน่อยว่าใครเนี่ยฟังตั้งแต่นาทีแรกจนนาทีสุดท้ายบ้าง หรือบางคนฟังแบบว่า 5 นาที ทนไม่ไหวอะหยึกหยุยกึกกึ๋ยปิดคลิปอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนแบบฟังท้ายๆเอาอะไรเงี้ย หรือบางคนแบบฟังทุกคลิป ฟังทุกคลิป แล้วก็ตั้งแต่นาทีแรกจนนาทีสุดท้าย โอ้โห คงแบบฟินน่ะ นางฟ้าคงฟินน่ะนะคะ มาค่ะ ขอพลังงานอีกหนึ่งใบนะคะ ใบสุดท้าย Hermit ใครกันนะที่ปรารถนาในตัวคุณมากๆฤาษีจอมส่องค่ะ ส่องแล้วส่องเล่า ส่องแล้วก็ต้องการให้จักรวาลช่วยเขานะคะ พลังงานของราศีกันย์ ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร พลังงานของราศีกันย์ ขาดเธอไม่ได้ ลืมเธอไม่ได้ move on จากเธอไม่ได้ กี่วันแล้ว กี่เวลาแล้วที่เราไม่ได้เจอหน้ากัน ไม่ได้กกกอดกัน ไม่ได้มองหน้ากัน ไม่ได้บอกรักกัน ฉันเชื่อเรื่องพรหมลิขิต เขาเชื่อว่าเขากับคุณคือคู่กันนะคะ เขาเชื่อเรื่องพรหมลิขิต เชื่อเรื่องกงล้อของโชคชะตา Wheel of Fortune Hermit คนคนนี้ไปตื่นรู้นะคะ ทางจิตวิญญาณ และตัวคุณเองอาจจะตื่นรู้ทางจิตวิญญาณด้วยว่ามีคนคนหนึ่งยังคงรักเสน่หาคิดถึงแล้วก็พร่ำเพ้อแล้วก็อยากเจอคุณมากๆนะคะ ราศีกันย์ราศีกุมนะคะ ราศีสิงห์นะคะ The Fool นะคะ ราศีเมถุนออกมา อยากบอกว่าฉันเนี่ยจะไม่ปล่อยให้เวลามันผ่านไป แต่ละวันแต่ละวันยิ่งปล่อยก็ยิ่งแบบว่าแก่ลงทุกวันฉันไม่อยากแก่ ฉันอยากแก่ไปกับเธอ มีกันและกันจับมือร่วมกัน เนี่ยแหละค่ะพลังงานของคนที่แบบว่าคิดมากคิดเยอะคิดถึงคุณ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบ นึกถึงอนาคตเกี่ยวกับคุณด้วย เขาจะกลับมาทวงสัญญารักที่เคยไว้ให้ไว้กับคุณนะคะ เพราะเขานั้น ปรารถนาพิศวาสคลั่งไคล้ในตัวคุณมากๆเลยนะคะ happy ฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายค่ะ